สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า <coughs> แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวยามมื้อเช้าๆ <laughs> เป็นคนเป็นเป็นคนเป็นโรคภูมิแพ้จ้ะพี่น้องยามมื้อเช้าลุกขึ้นมาจะเป็นบ่ค่อยมีเสียงจ้ะพี่น้อง จริงๆแล้วสุขภาพ บ่ได้เป็น บ่ได้เป็นอุปสรรคในการเฮ็ดเกษตรเด้อพี่น้องเด้อผู้เว้าอยู่นี่สุขภาพบ่ดีปานใดจ้ะเป็นโรคภูมิแพ้ มื้อนี้สิเว้าเรื่องสุขภาพกับการเฮ็ดเกษตรจ้ะพี่น้อง หลายๆคนเพิ่นเอาสุขภาพมาเว้าเพิ่นบอกว่าสุขภาพบ่ดีเฮ็ดเกษตรบ่ได้ บ่แม่นเด้อจ้ะ เฮ็ดเกษตรมันเป็นธรรมชาติบำบัดจ้ะพี่น้อง มันเฮ็ดให้เรามีความสุข เฮ็ดให้เราอยู่กับธรรมชาติเฮ็ดให้เราอยู่กับสิ่งที่เราฮักแล้วเฮ็ดให้เราสุขภาพเราดีขึ้นจ้ะพี่น้อง คือผู้เว้าอยู่นี่ เป็นโรคภูมิแพ้จ้ะ เป็นโรคภูมิแพ้แพ้อากาศพี่น้อง แพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้น้ำหอม แพ้แล้วสิจามจามแล้วสิคัดจมูกแล้วสิปวดไซนัสแล้วก็สิเจ็บคอแสบคอประมาณนี้ล่ะพี่น้องแล้วก็สิปวดนำกระดูกกระเดี่ยวสิลุกเดินเหินสิบ่ค่อยไหวจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตั้งแต่เฮ็ดเกษตรมาสามปีนี่ สุขภาพดีขึ้นจ้ะพี่น้องสุขภาพดีขึ้นเฮ็ดงานได้ หลายปีบ่ได้ทำงานทำงานบ่ได้จ้ะมีแต่นอนกับนั่งพี่น้อง ลงมาเฮ็ดเกษตรสามปี รู้สึกว่าโรคภูมิแพ้นั้นถึงแม้นว่าบ่หายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็บ่ ก็บ่ถึงกับว่า สิหนักหนาสาหัสอิหยังคือ ไปได้มาได้เฮ็ดได้ทำได้จ้ะ เพราะว่าเฮ็ดแล้วมีความสุข เวลาพักผ่อนเราก็วักพักผ่อนจ้ะพี่น้องเฮ็ดเกษตรมันเป็นอาอาชีพอาชีพทางเลือกจ้ะซึ่งเราเลือกแล้ว ซึ่งหลายๆคนสิเลือก บั้นปลายชีวิตวัยเกษียณสิเลือกเฮ็ดเกษตรเพราะหยังเพราะว่าเกษตรเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด มันอยู่กับธรรมชาติแล้วมันก็เฮ็ดให้เฮ็ดให้เรามีความสุขจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้เรามีความสุข ได้กินอาหารที่ปลอดภัยได้กินผัก อยากหยังก็ปลูกอันนั้น อยากหยังก็ได้กินจ้ะพี่น้องได้กินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเราตั้งใจปลูก ปลูกไว้กินก่อนจ้ะพี่น้องก่อนอื่นเราก็คิดใส่เจ้าของก่อนว่าเจ้าของต้องการกินหยังเพื่อรักษาสุขภาพเจ้าของ อาหารใดผักหยังที่มันมีสารอาหาร มีสารอาหารมีวิตามินมีอาหารดี เราก็หามานำมาปลูกจ้าอันนี้จะเป็นบรอกโคลีจ้าพี่น้องปลูกทุกปีจ้าบรอกโคลี จั่งซี้ล่ะจ้า ผู้ใดว่าบรอกโคลีปลูกยากผู้ใดว่าอันนั้นปลูกยากอันนี้ปลูกยากสิสรรหามาปลูกเบิดจ้าพี่น้องเพื่อหยังเพื่อสุขภาพเจ้าของก่อนอื่นเพื่อสุขภาพเจ้าของ เพื่อความสุขพร้อมจ้ะ <laughs> คนเฮาเฮ็ดไปเพื่อความสุขเพื่อสุขภาพเจ้าของนั่นล่ะจ้ะเพิ่นสิเฮ็ดให้สุขภาพเจ้าของดีขึ้น ลุกขึ้นมาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีความสุขแต่ว่าก็อยากแบ่งปันจ้ะ ลุกขึ้นมาเห็นหัวเห็นสวนเห็นผักงามๆอยากแบ่งปันจ้ะพี่น้อง อยากแบ่งปันอยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งแล้วก็มีความสุข แล้วก็มีไอเดียในการเฮ็ดแล้วก็เอาไปปรับประยุกต์ประยุกต์ใช้เด้อพี่น้อง อยากให้พี่น้องมีความสุขนำจ้าตื่นขึ้น ตื่นขึ้นคิดฮอดพี่น้องซะก่อนอยากให้พี่น้องมีความสุขก่อนอยากให้เบิ่งจ้าพี่น้องอยากให้เบิ่งอยากให้เบิ่งเป็นคนมักเบิ่งคือกันจ้า ก่อนส่งสิสิลงเฮ็ดเกษตรติดตามช่องบ่าวนิว เกษตรอีสานยุคใหม่ <laughs> ติดตามเพิ่นตลอดจ้าพี่น้องแต่ก่อนสิลงเฮ็ดเกษตรเฮ็ดเกษตรเอาเพิ่นเป็นอาจารย์เว้าง่ายๆศึกษาเรียนรู้จากตรงนั้นมามาดัดแปลงมาประยุกต์ใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างเอาความรู้หาความรู้ในหั้นจ้าพี่น้อง จนว่าเฮ็ดเกษตร จนว่าเฮ็ดเกษตรมา ได้ปีปีเข้าปีที่สอง เพิ่นมาสวนเพิ่นมาถ่ายทำลงดีใจอย่างยิ่งใหญ่จ้ะพี่น้องบ่คิดว่าสิได้พ้อกับเพิ่นซ้ำ <laughs> นี่ล่ะคือเป็นที่มาที่ไปของการเฮ็ดเกษตร คือการจุดประกายจุดบันจุดแรงบันดาลใจจ้ะพี่น้องเป็นคนมักเฮ็ดเกษตรแล้วก็เป็นคนชอบเบิ่งชอบเบิ่งแล้วก็มีความสุขแล้วก็มีแรงบันดาลใจจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ ก็เลยลุกมาแต่เช้าก็เลยมาเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อกระตุ้นให้พ่อแม่พี่น้อง ให้มีความสุขให้อยากเฮ็ด ให้มองจ้ะพี่น้อง โลกจินตนาการ ก็จริงจ้าอุปสรรคมีแท้แน่นอนในการเฮ็ดเกษตรจ้าพี่น้องอุปสรรค มีแท้แน่นอนในการเฮ็ดเกษตรแต่ว่าเฮาอย่าไปมอง ให้มองข้ามอุปสรรคจ้าพี่น้องให้มองข้ามอุปสรรค ให้ไปมองภาพตรงหน้าที่มันสวยหรูจินตนาการเอาจ้าพี่น้องหลับตาแล้วก็จินตนาการเอาว่า ปลูกผักตรงนี้ลงปลูกถั่วตรงนี้ลงปลูกแตงตรงนี้ลง ภาพที่ขึ้นมาได้คือต้องสวยงาม ต้องสวยหรู <laughs> ต้องสวยงามหลับตาจินตนาการเอา สิเฮ็ดให้เฮา มีแรงบันดาลใจสิเฮ็ดให้เฮาสู้ได้จ้ะพี่น้อง มื้อเริ่มต้นแต่มื้อแรกบ่มีผู้ใดสิ สิดีใจมีความหวังแล้วก็มีความสุขในมื้อนั้นดอกจ้ะ มื้อสิดีใจมื้อสิมีความหวังมื้อสิชื่นใจมื้อสิมีความสุขก็คือมื้อผลผลิตของเฮานี่แหละจ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดมื้อหนึ่งมื้อเดียวสองมื้อเฮ็ดให้มัน อลังการเลิศหรูแล้วมันเป็นไปบ่ได้จ้ะ อาศัยเฮ็ดสะสมจ้ะพี่น้องเฮ็ดสะสมเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้หลายเดี๋ยวก็ดีเองเฮาก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปผู้เฮ็ดอยู่นี่ จริงๆแล้วในเนื้อที่ที่เฮ็ดถ้าเอามารวมๆกันก็สิอยู่ประมาณไร่หรือสองไร่เด้อพี่น้องเนื้อที่ในการเฮ็ดผักแต่ว่า เป็นคนแบบว่าอาศัยพื้นที่ว่างๆเล็กๆน้อยๆ แล้วถ้าเฮ็ดแท้เฮ็ดหม้องใดนี่สิเฮ็ดอยู่หม้องหั้น เว้าง่ายๆให้มันแหย่กันอยู่หั้นล่ะพี่น้องแหย่กันเอาเจาะแอะแจะอยู่นี่ล่ะเพื่อว่าการดูแลบริหารง่ายจ้ะพี่น้องเฮาสิบ่ได้ ไปโดดหน้าโดดหลังไปไกลจ้ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้จั่งซี้ล่ะจ้ะพื้นที่ว่างคือบ่ให้ว่างจ้ะอันนี้จะเป็นทางข้างนี่จะเป็น ซุ้มดอกส้มจันทร์จ้ะพี่น้อง ตรงนี้จะเป็น เอาออกมาเมื่อวานนี้เป็นแตงจ้ะพี่น้องตรงนี้จะเป็นแตงให้ดูจ้ะ พื้นที่ว่างเล็กๆน้อยๆจ้ะ ซึ่งบ่ให้ว่างจ้ะพี่น้อง พื้นที่เขาว่าง เขาเหลือเศษหม้องนี้ตรงนี้มันอยู่ใกล้ต้นไม้ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เอากล่องมาตั้งจ้ะ เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้ต้นไม้หลายเราปลูกของก็สิบ่ได้กินก็เลย เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เอากล่องโฟมมาตั้งจ้ะ เพราะว่ากล่องโฟมนี่เขาบ่ได้เกี่ยวกับรากไม้อยู่แล้ว เราเอาไปไว้ไสเขาก็อยู่ได้จ้ะพี่น้อง น้ำก็บ่ได้หด สบายจ้า ถั่วกำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง ซุมนี้ต่อไปก็สิ ย่อยระยาบเป็นทุ่มซั่วล่ะจ้ะ ซุ่มถั่วข้างข้างนี่สิเอาบรอกโคลีมาใส่นำอีกอยู่จ้ะ แหน่ก็ลงนี่ล่ะพี่น้อง ได้กินอันใดอันใดเขาเก่งเขาก็สิให้ใหญ่เป็นหมากเป็นผลให้เราได้กินอันใดบ่เก่งเขาก็สิ อยู่บ่ได้เท่านั้นล่ะเนาะ <laughs> เป็นคนมักปลูกอีหลีแต่กำเนิดจ้ะพี่น้อง แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดพู้นล่ะ แต่ว่าสมัยนี้ก็คือมา ดัดแปลงมาปรับมาประยุกต์ใช้จ้ะพี่น้อง พู้นยาวไปพู้นเด้อพี่น้องเขียวๆพู้นก็เห็นหญ้ากำลังงามบ่ทันได้เสียออกทางพู้นแม่นเบิดผักจ้ะพู้นยาวไปนำคูพู้นพี่น้องพู้นแม่นไปเบิดจ้ะ ยาว ถ้ารวมๆกันแล้วก็บ่น้อยจ้ะแต่ว่ามันอยู่คนละโซนโซนหนึ่งก็อยู่ทางหน้าสวนพู้นจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นโซนไฮโดรนี่เป็นเกษตรทางเลือกเด้อจ้ะเด้อ สำหรับไฮโดร พี่น้องเพิ่นถามว่าสแลนใช้ใช้แบบใดจ้ะ อันนี้มันมันมันอยู่กับบางโอกาสเนาะจ้ะเนาะมันอยู่กับดินฟ้าอากาศ บางโอกาสสแลนห้าสิบ ก็ได้จังหวะเออผักเขาชอบอากาศส่ำนี้แดดส่ำนี้แต่ว่าคันบางโอกาสคืออากาศมันร้อนเกินเราก็ต้องใช้สแลนหนาขึ้น เราต้องเปลี่ยนไปตามโอกาสตามจังหวะตามเวลาจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็คะน้ากำลังเกิดกำลังงามแล้วจ้ะมีเศษไม้เศษไม้ไผ่ก็เอามาเฮ็ดแปลง เฮ็ดจกแคแบบนี้เพื่อว่าเราสิได้หมกหมักปุ๋ยไว้ในตู้จ้ะต่อไปดินเราสิได้ดีไปหน้าจ้ะพี่น้องสิบ่ได้ปรุงดินยากจ้ะพี่น้อง ต่อไปดินเราบ่ได้ค่อยได้ปรุงดอกจ้ะต่อไปก็คือปรุงแต่ขี้ไก่แล้วก็ปลูกปรุงขี้ไก่แล้วก็ปลูกไปเลยจ้ะนี่ผักบุ้งอายุแค่ สิบ <coughs> สิบมื้อแล้วจ้ะพี่น้องประมาณสิบมื้อสิบสามมื้อก็เก็บแล้วจ้ะสิบสามถึงสิบห้ามื้อเต็มที่แล้วจ้ะพี่น้องได้เก็บไว้ เป็นหยังคือต้องมาเฮ็ดไฮโดรพร้อมเพราะว่าไฮโดร เราบ่ได้เฮ็ดยากนำเขาจ้ะมีเวลาเราก็มาเฮ็ดถิ่มไว้ <laughs> มันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งจ้ะที่เราเฮ็ดเสริมขึ้นมาเพราะว่า ไฮโดรนี่ปลูกได้ตลอดปีจ้ะพี่น้องแนะนำอยากให้เฮ็ดอยู่จ้ะเพราะว่า เขาเฮ็ดได้ตลอดปีลงทุนก็จริงแต่ลงทุนครั้งเดียวจ้ะพี่น้องกล่องแกงแกงที่กล่องเป็นกล่องเป็นโจกเป็นถ้วยเป็นหยังเราก็ลงทุนเทื่อเดียวจ้ะพี่น้องมันเป็นทางเลือกเด้อจ้ะ เป็นทางเลือก ที่ดีที่สุดจ้ะปลูกได้เบิดซุแนวผักเราอยากปลูกผักหยังปลูกได้เบิดซุแนวผักได้จ้ะไฮโดรก็ปลูกได้เบิดซุแนวผักแล้วก็เฮ็ดได้ตลอดปีพร้อมเด้อจ้ะแต่ว่าเราต้องเฮ็ดโรงเรือนให้เพียกันฝนหน้าฝนนี่สิปลูกยากลำบากนำหยังนำฝน <coughs> แต่เรามีโรงเรือนป้องกันฝนก็คือโอเคจ้ะเฮ็ดได้ตลอดปีเลยจ้ะทำเงินได้ดีพร้อมจ้ะ ส่ำนี้ก็ได้เงินบ่น้อยจ้ะพี่น้องได้เงินเป็นพันสองพันแล้วจ้ะ สถานที่น้อยๆเฮ็ดไฮโดรก็ได้เด้อพี่น้อง หรือว่าสิปลูกกระถางก็ได้จ้ะพี่น้องอยู่หน้าอยู่นี่จะมีทั้งโซนงานกระถางจ้ะพี่น้องเริ่มลงกระถางแล้วจ้ะ กระถางเป็นพันจ้ะอยู่นี่ คอยทยอยลงกระถาง เฮ็ดทุกระบบจ้าพี่น้องเพื่อหยัง เพื่อป้องกันผิดพลาด <laughs> คือระบบนี้บ่ได้เฮาก็ไปได้ระบบนั้นระบบนั้นบ่ได้เฮาก็ได้ระบบนั้นเป็นคนมักเฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันสุดๆจ้าพี่น้อง เฮ็ดเกษตรบ่มีแนวยากดอกจ้า มองว่าง่ายไปเบิด <laughs> มองภาพอันสวยหรู มองว่าง่ายจ้ะพี่น้องมองว่าง่ายถ้าเฮามองว่าง่ายมันสิง่ายไปเบิดจ้ะพี่น้องกวางตุ้งกำลังสิออกดอกแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังสิได้ตัดแล้วจ้ะ กวางตุ้งตัวนี้จะเป็นกวางตุ้งต้นกวางตุ้งใหญ่จ้ะพี่น้องเป็นกวางตุ้งพันธุ์เมล็ดพันธุ์พระราชทานจ้ะ เป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทาน เสียดายอยู่จ้ะบ่ได้มาแจกพี่แจกน้อง <coughs> บ่ได้มาแจกพี่แจกน้องนำมันบ่เหลือแล้วจ้ะปีนี้เดี๋ยวปีหน้าสิเก็บเมล็ดพันธุ์ตัวนั้นก็จะเป็นถั่วจ้ะนั่นถั่วสีม่วงถั่วม่วงสิรินธรเมล็ดพันธุ์พระราชทานคือทำโครงการเมล็ดพันธุ์พระราชทานให้เพิ่นนำเนาะจ้ะเนาะตะกี้ปีกายนี่เริ่มเฮ็ดปีกายปีก่อนปีกายปีก่อนนี่แหละจ้ะ ก็แจกมาซุปีแต่ว่าปีนี้บ่ได้แจกเพราะว่าบ่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์ ไว้หลายแจกไปเบิดแล้วซุมเก็บแต่ว่าเก็บไว้บ่หลายจ้ะก็เลยบ่ได้แจกหลายปีนี้ปีกายแจกหลายอยู่จ้ะ ก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้องตื่นขึ้นก็มาแบ่งมาปันบันแบ่งปันประสบการณ์เอา เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอาความสุขมาฝากกันจ้ายามมื้อเช้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนมีความสุขในการเฮ็ดเกษตรได้จ้าเด้อเฮ็ดเกษตรอย่าซีเรียสจ้าเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อให้เจ้าของมีความสุขจ้า อย่าถือว่าเป็นงานจ้าพี่น้องอย่าถือว่าเป็นงานให้ถือว่าเป็นกิจกรรมตื่นขึ้นเฮาเฮ็ดกิจกรรม เพราะว่าทุกคนตื่นขึ้นต้องมีกิจกรรมเฮ็ดเบิดทุกคนเนาะจ้าเนาะตราบใดที่เฮากินเป็น ใช้เป็น เฮาต้องเฮ็ดต้องทำ แต่ว่าการทำการเฮ็ดของเฮาคือมันเฮ็ดให้เฮามีความสุข เฮ็ดให้มันมีความสุขบ่ได้เฮ็ดแบบซีเรียสคือเฮาไปรับจ้างเพิ่นบ่นี่มีผู้ใดมาบังคับซี้นู่นซี้นี่เนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดตามใจเฮาเองจ้า มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะเมืองแตงกำลังงามจ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ย ปลูกหยังก็งามเบิดเด้อพี่น้องอยู่กับดินเฮาปรุงจ้าปลูกหยังก็งามเบิด ผู้เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็อ่อนซ้อนเพิ่นบอกว่าดินดีว่าซั่นพี่น้อง ดินดีอยู่ไสพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ดินทรายจ้า <laughs> ดินโซนนี่แฮ่งเป็นดินทรายคักจ้าดินทรายปล่อยถิ่มไว้มาหลายปีเพิ่งมาเฮ็ดเป็นแปลงผักปีนี้จ้า เพราะว่าหยังเพราะว่า เป็นดินทรายดินทรายแล้วก็แจมดินก้อนใหญ่ๆเพราะว่าขุดขึ้นมาจากคูสาจ้าพี่น้อง ทรายล้วนๆเลยจ้าทรายแบบนี้เลยพี่น้องทรายแบบนี้เลยบ่มีหยังเลยทรายโคโลเอาไปก่ออิฐเฮ็ดเรือนได้พุ่นล่ะจ้า อยู่กับการปรับปรุงของเฮาเด้อพี่น้องเด้อสุด สุดแท้ก็อยู่กับคนเฮาเองนี่ล่ะจ้าสิปรุงแต่งเอาเพราะว่าเฮาเฮ็ดได้เบิดซุอย่างเฮาซี้ได้เบิดซุอย่างเฮ็ดเองได้เบิดซุอย่าง เฮาบันดาลได้เบิดซุอย่างอยู่กับเฮาเองจ้าพี่น้อง สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องซุคน จงมีความสุข แล้วก็ทำเกษตรอย่างมีความสุขจงมีความสุขสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ก่อนอื่นก็ขอบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ